ขอความเจริญในธรรม จะมีแก่ท่านสาธุชน ผู้มีความใฝ่ธรรมทุกท่าน แต่ในวันนี้ จะได้นำเอาพระไตรปิฎก เรื่องของ พราหมณ์ ปัญโจโรหนิสูตร ที่ว่าด้วยเรื่อง พิธีลอยบาป มาอ่านให้ท่านสาธุชนได้สดับรับฟังกัน ในสมัยนั้นพราหมณ์ชื่อว่าชานุสะโสนิต สงน้ำดำหัวในวันอุโบสถ นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ยืนถือหญ้าคาสด อยู่ณที่สมควร ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นแล้ว ตรัสถามชานุสโสนิพราหมณ์ดังนี้ว่า พราหมณ์เพราะเหตุอะไรหนอ ท่านจึงสงน้ำดำหัว ในวันอุโบสถ นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ยืนถือกำหญ้าคาสดอยู่ณที่สมควร วันนี้เป็นวันอะไรของตระกูลพราหมณ์ ชานุสโสนิพราหมณ์กราบทูลว่า ท่านพระสมณะโคดม วันนี้เป็นวันลอยบาปของตระกูลพราหมณ์ พราหมณ์พิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างไร ท่านพระโคดม ในวันอุโบสถพราหมณ์ทั้งหลายในโลกนี้ พากันสงน้ำดำหัว นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ทาแผ่นดินด้วยโคมัยสด ลาดด้วยหญ้าคาที่เขียวสด แล้วนอนในระหว่างกองทรายและเรือนไฟ ในราตรีนั้น พราหมณ์เหล่านั้น ลุกขึ้นแล้วประคองอัญชลี นอบน้อมไฟสามครั้งด้วยกล่าวว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอลอยบาปต่อท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอลอยบาปต่อท่านผู้เจริญ และบำเรอไฟให้อิ่มหนำด้วยเนยใส น้ำมันและเนยข้นจำนวนมาก พอล่วงราตรีนั้นไป จึงเลี้ยงพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำด้วยของเคี้ยวของบริโภคอันประณีต ท่านพระโคดมพิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้แล พราหมณ์พิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่ง พิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอีกอย่างหนึ่ง ท่านพระโคดมพิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอย่างไร ขอประทานวโรกาส ขอท่านพระโคดมโปรดแสดงธรรม ที่เป็นพิธีลอยบาปในอริยวินัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พราหมณ์ถ้าอย่างนั้นท่านจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ชานุสโสนิพราหมณ์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า พราหมณ์ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ มีผลชั่วทั้งในภพนี้และในภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละปาณาติบาตลอยปาณาติบาต สองพิจารณาเห็นดังนี้ว่า อทินนาทานการลักทรัพย์ มีผลชั่วทั้งในภพนี้และในภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว จึงละอทินนาทานลอยอทินนาทาน สาม พิจารณาเห็นดังนี้ว่า กาเมสุมิจฉาจารการประพฤติผิดในกาม มีผลชั่วทั้งในภพนี้และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละกาเมสุมิจฉาจารลอยกาเมสุมิจฉาจาร สี่พิจารณาเห็นดังนี้ว่ามุสาวาทพูดเท็จ มีผลชั่วทั้งในภพนี้และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละมุสาวาทลอยมุสาวาท ห้าพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ปิสุนาวาจาคำส่อเสียด มีผลชั่วทั้งในภพนี้และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละปิสุนาวาจาลอยปิสุนาวาจา หกพิจารณาเห็นดังนี้ว่าพรุสวาจาคำหยาบ มีผลชั่วทั้งในภพนี้และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละผรุสวาจา ลอยผรุสวาจา เจ็ดพิจารณาเห็นดังนี้ว่าสัมผัปปลาปะคำเพ้อเจ้อ มีผลชั่วทั้งในภพนี้และในภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละสัมผัปปลาปะลอยสัมผัปปลาปะ แปดพิจารณาเห็นดังนี้ว่าอภิชฌาความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา มีผลชั่วทั้งในภพนี้และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละอภิชฌาลอยอภิชฌา เก้าพิจารณาเห็นดังนี้ว่า พยาบาทความคิดร้ายมีผลชั่วทั้งในภพนี้และในภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละพยาบาทลอยพยาบาท พิข้อสิบพิจารณาเห็นดังนี้ว่ามิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด มีผลชั่วทั้งในภพนี้และภพหน้า ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วจึงละมิจฉาทิฏฐิลอยมิจฉาทิฏฐิ พราหมณ์พิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอย่างนี้แล ชานุสโสนิพราหมณ์กราบทูลว่า พระ โคดมพิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่งพิธีลอยบาปในอริยวินัยก็เป็นอย่างหนึ่งพิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหก แห่งพิธีลอยบาปในอริยวินัยนี้ ท่านพระโคดมภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ขอท่านพระโคดมจงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต อันนี้อ่านให้ฟังเฉยๆยังไม่จบ <laughs> สาธุแล้วคิดว่าจบยังยัง สาธุเพราะพราหมณ์กลับใจเลย เรียกว่าฟังเรื่องลอยบาปแล้วก็ กลับมาลอยแบบชาวพุทธ ต่อไปเราก็มาพิจารณาถ้อยคำเป็นเรื่องเรื่องไป เ เรื่องที่หนึ่งก็คือการเรียกชื่อ ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นพราหมณ์หรือเดรัจฉี เรียกพระพุทธเจ้า จะเรียกว่าพระโคดม แต่แต่ถ้าพุทธศาสนิกชนเรียกจะไม่เรียกว่าพระโคดม จะแทนชื่อว่าพระพุทธเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าเป็นคนจากข้างนอกหมายถึงเป็นพราหมณ์เป็นอะไรก็ตามจะออกชื่อว่าพระโคดม เพราะโคดมมาจากโคตมโคต คำว่าโคตเนี่ยในพระไตรปิฎกเขาใช้เยอะมาก ของเราเพิ่งคนกลัวตอนโกงทั้งโคตรอะไรเนี่ยคำนี้ที่เรามาใช้ แต่ที่จริงคำว่าโคตรโคตระเนี่ยก็แปลว่าตระกูล ตระกูลนั่นเองแต่ว่าเป็นภาษาบาลีไม่ได้เป็นคำหยาบคายอะไร เวลาพระพุทธเจ้าก็ต้องบอกว่าโคตมโคต แต่ก็คือเป็นตระกูลของโคตมะ เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆว่าคนที่ไม่ได้เคารพในพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าพระสมณะโคดม นี่เป็นคำเรียกในส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองที่น่าสังเกตก็คือว่าอุโบสถศีลนั้น ไม่ใช่ประพฤติกันแต่เฉพาะในกลุ่มของชาวพุทธ แต่อุโบสถศีลนั้นเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ ทั่วทั่วไปในสมัยพุทธกาล โดยเฉพาะในศาสนาพราหมณ์ก็ปฏิบัติกัน เพราะฉะนั้นการประพฤติอุโบสถศีลนั้นจึงเป็นการประพฤติเพื่อให้กายวาจาใจของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ได้บริสุทธิ์ผุดพองอย่างยิ่งเหมือนสังที่ขัดแล้ววันหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็นพิเศษ จึงไม่ใช่ข้อห้ามใดๆแต่อุโบสถศีลเป็นข้อที่จะต้องเต็มใจรับเพื่อที่จะก้าวไปสู่การปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป จะเห็นได้ว่า แม้เขาจะไปลอยบาป เขาจะไปทำพิธีลอยบาปแต่เขาก็สมาทานอุโบสถศีลเสียก่อน อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง ศาสนาร่วมสมัยคือพราหมณ์กับพุทธ แต่พอเข้ามาไทยก็เป็นเนื้อเดียวกันไปเลย คือคล้ายๆว่าเหมือนศาสนาเดียวกันแต่พอกลับมาอ่านต้นขั้วเนี่ยไม่ใช่ แต่แต่แยกแลกกันได้เพราะไม่มีเรื่องเสียหายก็ปฏิบัติกันได้ แต่ในส่วนที่แยกตรงไหนที่ว่าต้องแยกพระพุทธองค์ให้แยก สมาทานอุโบสถศีลไม่ว่ากันไม่มีของใหม่ และเป็นของดีพระองค์ก็รับไว้ ฉะนั้นในที่นี้ก็คือสิ่งที่ใหม่ก็คือลอยบาป ทีนี้เราจะเห็นว่าความน่ารักของพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ว่าท่านก็ไม่ใช่รู้ว่าไปรู้เสียหมดใช่ไหมก็บอกว่าพิธีลอยบาปน่ะทำยังไง เล่าให้ฟังบ้างสิ อันนี้คือสำคัญมากทีท่า ของเราชาวพุทธซึ่งอยู่ในสังคมมัลติคัลเจอร์ก็ต้องปฏิบัติตนแบบพระพุทธองค์ เช่นเราเจอเพื่อนอิสลามก็บอกว่าอิสลามทำอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังบ้างสิแบบแบบพระพุทธองค์มีทีท่า เจอชาวคริสต์แต่เล่าให้ฟังบ้างสิ แล้วก็ตั้งใจฟัง ทีนี้ท่านก็เล่าว่าไงฮะบอกว่าท่านพระโคดมในวันอุโบสถพราหมณ์ทั้งหลายจะพากันสงน้ำแล้วดำหัวก่อน นั่นก็อาตมาพอดีเคยไปเห็นดำหัวจริงๆมาในแม่น้ำคงคาก็เลยบอกถูกเขาจะตื่นเช้าขึ้นมาเขาจะลงไปในแม่น้ำคงคาแล้วก็ยืนในน้ำลึกๆหลุบลงไปในน้ำแล้วบึ้มขึ้นมาแล้วก็ต้องท่องคาถาสีตารามแล้วก็ลงบึ้บลงไปแล้วขึ้นมาใหม่สีตารามแล้วก็ลง ขออภัยมีของแถม คือพอไปแล้วในแถวนั้นเขาไม่มีส้วมก็ถือโอกาสลอยบาปซะในที่นั้นด้วย บางคนสีตารามขึ้นมาเต็มหัวเลยก็ถอยลงไปอีกก็ลอยกันอยู่แถวนั้นเกะกะกันไปทั้งคนทั้งของอื่นอยู่ร่วมกันได้ไม่รู้สึกรังเกียจ นะไอ้คนที่จะดำหัวก็ดำเรื่อยไปเอาทูนอันนี้ขึ้นมาถอยใหม่ปัดเอาดำต่อไปเนี่ย นี่คือดำหัวในแม่น้ำคงคา นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ แสดงว่าผ้าไหม สวยๆงามๆก็มีมาแล้วตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าวันอุโบสถก็ต้องเอาผ้าไหมออกมานุ่งด้วยในพราหมณ์คนนี้เรียกว่าฟอร์มพอสมควรทีเดียว ทาแผ่นดินด้วยโคมัยสด โคมัยสดก็คือ มูลโค พูดภาษาชัดๆก็คือขี้งัว ตรงไหนที่เป็นที่ที่เขาจะทำพิธีก็จะต้องเอาขี้งัวสดมาทา คำว่าขี้งัวสดและแห้งต่างกันยังไง ถ้าสดก็หมายถึงว่า เช้าๆเนี่ยเขาจะตามงัวเดินไป แต่สำหรับคนเก็บขี้งัวสดก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้จะปล่อยแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเขาจะดูออกพอปล่อยพรวดเนี่ยเขาก็จับปุ๊บเลยใส่เข่งมาเอามาทำพิธีอันนั้นเรียกว่า โคไมสดเรียกเรียกภาษาวิชาการอย่างนั้น ถ้าภาษาตามบ้านก็ขี้งัวสดๆนี่เองที่ที่เพิ่งออกมาอุ่นๆก็พามาทาเหมือนเจิมนะฮะ ลาดด้วยหญ้าคาที่เขียวสดนะแล้วหลังจากเอา โคมไม้สด <laughs> ลาดใช่ไหมครับแล้วก็หญ้าคานำมาวางด้วย ตรงนี้ ตกลงว่าเวลาที่พระรดน้ำมนต์เนี่ยเป็นพราหมณ์หรือเป็นพุทธ เป็นพราหมณ์เพราะมีหญ้าคา มีหญ้าคาเป็นที่สะบัดน้ำมนต์ นี่ก็หญ้าคามาจากตรงนี้หญ้าคาสด เพราะนั้นก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่พราหมณ์ใช้ ใช้ทำพิธีแล้วนอนในระหว่างกองทรายและเรือนไฟ ที่เขาเรียกซาวน่าใช่ไหมฮะตอนนี้คงพูดไม่ผิดแล้ว อาทิตย์ก่อนพูดผิดอุลตราซาวเป็นซาวน่า ซาวน่าใช่ไหมเรือนไฟเรือนไฟที่ ที่มันมีไอ้น้ำนะฮะแสดงว่าเมื่อก่อนมีเรือนไฟแล้วก็นอนระหว่างกองทรายและเรือนไฟแล้วก็ลาดปู นะทีนี้ พราหมณ์เหล่านั้นลุกขึ้นแล้วประคองอัญชลีรอบกองไฟก็คือก่อกองไฟไว้ด้วย ก่อกองไฟไว้ด้วยแล้วก็ส่งไอ้ไอ้น้ำเข้าซาวน่าแล้วตรงนั้นก็เลยประคองอัญชลีเดินหมุนรอบกองไฟสามรอบข้าพเจ้าขอลอยบาป และต่อจากนั้นก็เอาเนยใส เนยใสก็คืออาจจะเป็นนมเนี่ยเทเข้าไปเนยข้นเทลงไป ก็คือพามาบูชาไฟ พอสว่างก็จะ เลี้ยงพราหมณ์อันนี้มนต์พราหมณ์มาที่นี่ก็คือการลอยบาป นะของพราหมณ์ก็เล่าให้พระพุทธเจ้าฟังว่าไปนอนยังไงนอนระหว่างกองทรายกับเรือนไฟ พอ เรียกว่าดึกขึ้นมาก็ลุกขึ้นประคองอัญชลีแล้วก็ลอยบาปเพราะฉะนั้นก็ลอยบาปกับกองไฟนั้นเอาเนยใส่เข้าไปนมใส่เข้าไปให้ไฟได้กินแล้วก็ควันเหล่านี้จะไปสื่อถึงพระผู้เป็นเจ้าเบื้องบน ให้ได้ทราบว่าบาปที่ลอยขึ้นไปจากควันนั้นก็หายไปแล้วลุกขึ้นตัวเบาหวิวเลย โยมจวนสนใจไหม อืม แต่ทีนี้พระพุทธเจ้าฟังเสร็จแล้วท่านก็บอกพราหมณ์เนี่ยพิธีลอยบาปของท่านเป็นอย่างหนึ่ง ก็คือเป็นอย่างหนึ่ง แล้วก็พิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอย่างหนึ่ง ตรงนี้ก็คือไม่ได้เถียง จะเห็นได้ว่างดงามมากความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาอื่นตรงนี้งดงามมากก็คือไม่ได้พูดว่าไม่ถูก ไม่ได้พูดเลยสักประโยคเดียวพราหมณ์เอ๋ยพิธีลอยบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่งพิธีลอยบาปในอริยวินัยเป็นอย่างหนึ่ง ไม่ได้บอกว่าผิดไม่ได้บอกว่าท่านผิดไม่ได้บอกว่าของเราถูกแต่บอกอ๋อของท่านลอยแบบนั้นของฉันลองฟังดู แล้วพระองค์ก็คือกรัดกุศลกรรมบทสิบนั่นเอง คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม นี่สามข้อแรกก็คือกายสุจริต อันที่สองงดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการพูดคำหยาบงดเว้นจากการพูดส่อเสียดงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นะ ทีนี้คำว่าคำหยาบเนี่ยไอ้คำส่อเสียดเนี่ย หมายถึงว่าเวลาเขาพูดสัญลักษณ์อะไร แล้วคนจะนึกถึง เช่นตอนนี้เราพูดคำว่าหอกหักอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็รู้แล้วว่าหมายถึงท่านผู้ใด ทุกครั้งที่เราไปพูดหอกหักเรากำลังพูดส่อเสียดนะปิสุนาวาจานะอันนี้บาปลอยลอยไม่ไปนะบาปเวียนอยู่แถวเนี้ย เนี่ยยกตัวอย่างเพราะนั้นตอนนี้เวลาศึกษาธรรมะเป็นยุคทองของการศึกษาธรรมะเรื่องวาจาตอนนี้ จากสื่อต่างๆมันเป็นตัวอย่างที่ยกตัวอย่างให้ชัด นะ ทีนี้คำหยาบถ้าเป็นคำหยาบคำหยาบก็คือคนพูดที่เป็น original นะพูดว่าไอ้หอกหักมึงถามกูทำไมฮะถ้าคน original นี่เป็นพูดคำหยาบ นะฮะคนที่พูดคนแรกเนี่ยคือเป็นคำหยาบ แต่ทีนี้พอเราเอามาพูดทีหลังเนี่ยกะว่าจะพาดสายไปถึงคนนั้นก็ขึ้นว่าหอกหักเนี่ยได้สองคำใช่ไหมฮะ แต่พูดคำหยาบพูดส่อเสียดนะฮะ พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ นี่ก็คือถ้างดเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อก็เรียกว่าเป็นการลอยบาป ก็คือวจีสุจริตนั่นเองเมื่องดเว้นได้ก็คือ ลอยบาปกำลังลอยบาป ต่อไปก็ งดเว้นจากการเพ่งอยากได้ของเขางดเว้นจากการคิดร้ายงดเว้นจากความเห็นผิด ก็บาลีสามตัวคือเว้นจากอภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิ อภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิสามตัวนี้เรียกกันว่ามโนทุจริต เพราะนั้นคำว่าทุจริตของเราเน้นคอร์รัปชันอย่างเดียวแต่ของพระพุทธเจ้าทุจริตมีสิบอย่าง ใช่ไหมฮะมีฆ่ามีลักประพฤติผิดในกามก็ชื่อว่าทุจริต พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อก็ทุจริต แล้วก็ต่อไปก็อภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิก็เป็นทุจริต ของพระพุทธองค์มีทุจริตถึงสิบประการด้วยกัน ทีนี้ที่ที่น่าสังเกตก็คือว่าในการที่ลอยบาปเนี่ยเพราะปรารภอะไร จะเห็นได้ว่าพระองค์ไม่ได้มีคำสั่งให้ลอยบาป เป็นศาสนาที่ให้เสรีภาพแต่ใครก็ตาม ใครก็ตามไม่จำกัดที่เห็นว่าการกระทำทั้งสิบประการนี้จะมีผลทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าเป็นบาปทั้งโลกนี้และโลกหน้าไม่ต้องการจะบาปก็เลยหยุด ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมทั้งสิบประการนี้คือต้องมีปัญญาเป็นตัวชี้ ไม่ไม่ได้มีแนวโน้มไม่ไม่ได้มีตัวอื่นเป็นตัวชี้มีปัญญาเป็นตัวชี้ไม่ใช่ปฏิบัติเพราะแรงจูงใจอะไรหรือไม่ปฏิบัติเพราะถูกบังคับแต่อย่างใดแต่นี่คือทางสายกลางเพราะเห็นโทษ ของการประพฤติไปทั้งสิบนี้จึงหยุดเนี่ย มันก็มีสองอย่างก็คือดึงดูดใจถ้าดึงดูดใจแรงบันดาลใจก็บอกว่าปฏิบัติสิแล้วจะได้ไปเกิดในสวรรค์ นี่ก็ไม่ใช่เนี่ยหรือว่าแรงผลักเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติจะไปนรกก็ไม่ใช่ แต่ในที่นี้บอกว่าเห็นโทษทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้าด้วยปัญญาชัด แล้วเดินสายกลางก็คือใช้ปัญญาปฏิบัติ นี้ก็เรียกว่าเป็นการลอยบาปตามคติ ในทางพระพุทธศาสนา ทีนี้ต่อไปเมื่อพูดเสร็จแล้วเนี่ย ถามว่าอันไรมีอานิสงส์มากกว่ากันทีนี้ พระองค์น่ารักมากไม่ปฏิเสธนะฮะ ว่าการที่ตื่นขึ้นดึกๆเอาเนยเอาอะไรใส่ในไฟเนี่ย ถ้าจะมีผลเนี่ยหนึ่งส่วน แต่การลอยบาปแบบแบบสิบประการเนี่ยจะมีสิบหนึ่งต่อหนึ่งต่อสิบหก คือพระองค์ไม่ได้บอกเลยว่าการทำแบบพราหมณ์จะมีโทษ ไม่ได้บอกเลยแต่ว่าถ้าได้ประโยชน์ได้หนึ่งเดียว แต่ว่าถ้า ทำปฏิบัติทั้งสิบประการนี้ลอยบาปแบบนี้เขาก็จะได้อีกสิบห้าส่วน บอกแล้วก็วางไว้ตรงนั้น พอวางไว้เสร็จปรากฏว่า พราหมณ์คนนี้ก็ฟังเพลิน ฟังแล้วก็ปลาบปลื้มยินดีภาษิตของพระองค์ไพเราะยิ่งนัก ฟังแล้วซึ้งไงแล้วตอนนี้คือต้องซึ้งก่อน แล้วจากนั้นก็ลุกขึ้น ปฏิญาณตนเป็นอุบาสก อุบาสกก็แปลว่าผู้นั่งใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งแต่วันนี้จนตลอดชีวิตเลย <laughs> ไปจนถึงตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นจากการศึกษาพระสูตรนี้เราก็ได้ พบทั้ง วัฒนธรรมทั้งประเพณีทั้งเนื้อหาทั้งแก่นธรรม วัฒนธรรมก็คือว่าการพูดจากับพระสงฆ์ ก็มีขั้นตอนมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว นั่นก็คือวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีก็คือการลอยบาปทำอย่างไร แล้วก็ประการที่สามก็คือว่าสัมพันธภาพระหว่าง ศาสนาของเรา และศาสนาของบุคคลอื่นถ้าจะพึงมีจะปฏิบัติอย่างไร นะอันนี้ก็ เป็นพระสูตรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่พระพุทธองค์ได้ได้ทรงปฏิบัติพระองค์เป็นตัวอย่างและถ้าพุทธศาสนิกชนมีทีท่า ที่น่าประทับใจ อย่างนี้ความแตกแยกในระหว่างศาสนาจะไม่มีความขัดแย้งจะไม่มีเพราะต่างฝ่ายต่างใช้ปัญญาไปแผ่หากัน ไม่ไปตัดสินว่าผิดหรือถูก ถ้าเขาฟังแล้วประทับใจก็จะเปลี่ยนแปลงแบบพราหมณ์คนนี้มาเป็นอุบาสกแล้วก็ยุติการกระทำพิธีเก่าๆอันนั้นไป ถ้าไม่ประทับใจก็ยังคงเดินทางต่อไป สำหรับวันนี้ การศึกษาพระไตรปิฎกก็คงจะปิดห้องเรียนลงเพียงแค่นี้ รายการภาคบ่าย เวลาอยู่แถวๆประมาณ สิบสองโมง คุณหมอเทียนทองรับประทานอาหารเสร็จแล้ว วันนี้ก็จะพูดธรรมะประยุกต์ในเรื่องวิญญาณในทางพระพุทธศาสนากับระบบประสาท กายจิตเชื่อมโยงกันอย่างไร อ่านี่ก็คุณหมอได้เตรียมตัวพร้อมมาสองอาทิตย์แล้ว จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ภาคบ่ายหลังจากคุณหมอพูดเสร็จแล้ว ก็มอบห้องเรียนข้างล่างให้เยาวชน ให้คุณครูอีทและก็อาจารย์บุญพิทักษ์ได้ดูแลเยาวชน ส่วนข้างบน รู้สึกโยมจะเรียนเรื่องผัสสะใช่ไหมอาทิตย์นี้ หรือว่าเอาหนังสือคู่มือมนุษย์ไปหายซะแล้ว <laughs> อาตมาจะจะขอบรรยายอริยสัจอีกครั้งหนึ่ง เพราะวันก่อนบรรยายเกินชั่วโมง เพราะว่าโทษของการบรรยายเกินชั่วโมงก็คือท่านอาจารย์บุญพิทักษ์ตัดต่อลำบาก ไปสิบหกนาทียากมากสำหรับคนทำ ฉะนั้นวันนี้ขอพูดใหม่ให้กระทัดรัด แล้วก็ตัดส่วนที่เป็นตัวอย่างออกเสียให้หมด เหลือธรรมะเพียวๆเป็นส่วนใหญ่ ที่จะชี้เห็นถึงโครงสร้างของอริยสัจ ทีนี้การที่เราพบกันแล้ว พูดอริยสัจกันบ่อยๆก็ถือว่าเป็นไปตามที่พระองค์ได้ตรัส ว่าวาจาที่ดีนั้น ก็คือเจอกันแล้วให้พูดถึงเรื่องทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความไม่เกิดทุกข์ทางแห่งความไม่เกิดทุกข์ให้ปรารภบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นในวันนี้ ฟังคุณหมอเทียนทองเสร็จแล้วทำภารกิจไวยาวัจจมัยข้างล่างเสร็จแล้วก็ขอเชิญขึ้นชั้นบน